แหมไอ้ต้า
อะไรวะ
กูส่องมึงใช่
เออ
ด่านที่แบบชนะเยอะสุดของมึงเป็นด่านนุกว่ะ
<laughs> กูเล่นได้หมด
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะไอ้ต้ามึงสีอะไรอะ สี ต้าสีส้มโอเค
สีส้ม โอ้ย
ลองลองลอง
ไหนวะ
ลองมานะลองตัวหนึ่งนะ
โอเค
โอเคสวย ทางเชื่อมทางเชื่อมทางเชื่อมมึงจอดตรงนั้นเลย พลัก
เฮ้ยเฮียไม่ตายได้ไงวะเจ็บ
<laughs>
เฮีย54ไอ้สัตว์ตายได้ไงวะเหี้ยแม่
จริงพี่ว่าไงผมก็ว่างั้นครับ
โอ้ยแฟดใครวะ
Go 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 go！
โกโก้ พาวเวอร์เรนเจอร์
Go go เดินวิ่งแล้วนะ
นั่นแหละที่กูวิ่งหา
มึงได้ MVP เหรอ
สวยจริงสวยจริง อ้าวอยู่แล้วน้อง
มึงได้ได้ไงวะ
โอ้โหฆ่าไป2ตัว
ก็เดี๋ยวมึงเนี่ยนะแล้วกูคิว3เนี่ยทำไมกูได้ที่โหลวะ
อ้าวมึงดู damage ดิ
ไอ้เหี้ยไอ้ damage กู100 กว่า
เออไอ้ยี่มึงลาดว่ะ
เอา เป็นคนที่รักเธอ
ลากไม่ค่อยถึง
อุ้ยโดนได้ไงเนี่ยอุ้ยเขินจัง
เดี๋ยวเพื่อน เออ
เออ
ล่างเอตัวนึง
มึงจอดล่างเอเลย
เอ้ยเฮียโล
โอ้ เยอะละ
ได้อยู่
โว้
ไม่มีเวลาแล้ว
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่น่าทัน
ตายไอ้เฮียน่าตายไอ้เฮียน่าตาย
ไม่ตาย เฮ้ยเจ็บ
เนี่ยเราแพ้ 4 คนจริงๆเหรอ
เอาไป ขวา
เป้าเหินเป้าเหินไอ้เหี้ยอันเนี้ย
สวย เออเปลี่ยนปืนไป เออขายอันขาดไอ้เหี้ย
แขนขาตายดิ
我操！他妈95！
นี่ไงสัตว์ โชกเฉงนี่ไงไอ้เหี้ย
มันชงเชงจริงๆด้วยว่ะ
เอ
เอ้า
อ
<laughs> เล่นรัดเหรอเนี่ยตำรวจเล่นรัดงง Bro where you from bro
กูล่ะ
No English.
<laughs>
No in English
China.
ไม่ใช่นะ
โอ้เก๋เก๋ China
No in English
China number one right
对。Oh, thank you.
<laughs> Thank you <laughs> See you.
Nice.
เฮ้ย เอ้าทำไมเป็นหัวกูอ่ะยืนอยู่สองคนทำไมเป็นหัวกูอ่ะ
อ้าว อ้าว เชื่อเราควรไปฟอร์มทีม CSGO สักรอบหนึ่งอะ
เหรอวะ
เออ ไปถือ
ดีมทีมเหรอ
เออ ตั้งชื่อว่าทีมว่า Big Tree อย่างเงี้ยแบบ
ฮะ
Big Tree
สามใหญ่
<laughs> สัตว์มึงก็แปลตรงตัวไป
โอ้ขาดไปเหี้ยเห็นอยู่แล้ว
มองไม่ชิดไงมองไม่มิดชิด ไอ้ตรงเน็ตตรงเน็ตตรงเน็ตตาตาตรงเน็ตเอาเลย
Nice.
What the fuck is that?
เฮีย1-1ว่ะ
แดม
What?
แบมแบม
What?
โฮอินโฮอินวันเหรอ
ทะเลปะ
นั่นตรงแหละ
Bomb A.
อุ้ยเกือบตาย
มึงเลย บอก
เออ
อะไรวะนั่นน่ะแต่ละคน
ไอ้เหี้ย อาการหนัก เคลียร์
แม็ดถั่วยิงหัว
เออโดนปะจ้าปะล่ะ
Bye bye.
ยังดิยังไม่ไปผ่านดิมึงรีบเหรอเชี่ยกูชอบอ่ะกูชอบคนจีนพูดอังกฤษว่ะมันเท่ดีว่ะ
เฮียแม่งบิงชิลิง
บิงชิลิงเกอ อ๋อ
อุ้ยเฮีย
มีอีกเหรอ
มีห้องน้ำ
โห มา เคลียร์
Nice, nice, nice.
Nice, nice.
เอา ไอ้ตา
I love you.
No.
bro
There, we have time, we have time.
ไอ้เหี้ย
Goodbye.
ไอ้ตา
Bye.
ตายเฉยเลยไอ้เหี้ย what the fuck
ได้บาย
Bye bye.
bye bye bro bye bye
Bye bye.
เคลียร์เลย
Bye bye.
เออ3,600เชื่อก็อยากให้ชนะอีกตาหนึ่งนะเพื่อนแต่ ไม่เสีย เหี้ยกูเพิ่งได้ยินคำนี้จากปากมึงครั้งแรก
กูไม่ได้สีอยู่แล้ว
กูไม่สี
เกมนี้ไม่ได้ยิงหัวเลยเหรอ
กูแทบไม่โดนหัวเลยยิงรอบเนี้ย เหี้ย headshot 23% เนี่ยยังไงก่อนมันเนี่ย